สวัสดีค่ะ เด็กๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาทำแบบทดสอบคำอักษรควบ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคำควบกล้ำนะคะ พร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะ มาดูโจทย์ข้อหนึ่งนะคะ ข้อใดเป็นคำอักษรควบ เอ๊ะ เด็กๆคะ จำคำอักษรควบได้ไหมคะ คำอักษรควบก็คือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัว โดยพยัญชนะต้นตัวที่สองจะต้องเป็นตัวรอเรือ หรือไม่ก็ลอลิง หรือไม่ก็วอแหวน ซึ่งอ่านออกเสียงพร้อมกับพยัญชนะต้นตัวแรก จึงเรียกว่าอักษรควบ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคำควบกล้ำนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเลือกข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ คำว่าคล้ายคลึง ข้อสองค่ะ คำว่าขนม ข้อสาม สนุกสนาน เด็กลองสังเกตนะคะ พยัญชนะต้นตัวที่สองจะต้องเป็นรอเรือ หรือไม่ก็ลอลิง หรือไม่ก็วอแหวน คำไหนคะมีพยัญชนะต้นตามที่ครูบอก ก็คือคำข้อที่หนึ่ง คำว่าคล้ายคลึง เนี่ยค่ะ สังเกตมีพยัญชนะต้นสองตัวจริงๆด้วย คอลอ คอลอ ตรงนี้นะคะ คอลออายอคลายไม่โทคล้าย คอลออึงอคลึง ส่วนคำที่สอง คำว่าขนม คำนี้นะคะ จะเรียกว่าคำอักษรนำ โดยพยัญชนะต้นตัวแรกออกเสียงอะกึ่งเสียง คำที่สองออกเสียงเหมือนมีหอหีบนำนะคะ คำที่สามเหมือนกันค่ะ เป็นคำอักษรนำเหมือนกัน คำว่าสนุกสนาน ดังนั้นข้อที่ถูกต้องคือข้อที่หนึ่งนั่นเองค่ะ ค่ะ ข้อสอง ข้อใดเป็นคำอักษรควบเหมือนเดิมนะคะ พยัญชนะต้นตัวที่สองเป็นรอเรือ หรือไม่ก็ลอลิง หรือไม่ก็วอแหวน แล้วก็อ่านออกเสียง ทั้งพยัญชนะต้นตัวที่หนึ่งและตัวที่สองควบกันออกเสียงพร้อมกันนะคะ คำที่หนึ่งค่ะ คำว่าหนอนหอนอ อนอหนอน คำที่สอง กลออวยอกลวยไม่โทกล้วย คำที่สามค่ะ ขอยออะขยะ เด็กๆสังเกตนะคะ คำที่ครูบอกแล้วว่ามีพยัญชนะต้นตัวที่สองคือไม่รอเรือก็ลอลิง หรือไม่ก็วอแหวน คือคำว่ากล้วยนั่นเองค่ะ และแถมยังออกเสียงพยัญชนะต้นทั้งสองตัวออกเสียงพร้อมกันนะคะ ถึงจะเรียกว่าคำควบกล้ำ กลออวยอกลวยไม่โทกล้วย ส่วนคำที่หนึ่งนะ เอ่อคือคำเขาเรียกว่าหอนอ เด็กๆเห็นหอหีบไหมคะ นำนอหนู เรียกว่าคำอักษรนำค่ะ เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งตัดทิ้งไปค่ะ ข้อสามค่ะ ขยะ ขยะคำนี้ก็เรียกว่าคำอักษรนำนะคะ พยัญชนะตัวแรกออกเสียงอักเกิงเสียงขออะขะยะ หอยออะยะนะคะ ดังนั้นคำนี้เรียกว่าคำอักษรนำนะคะ จึงตัดข้อสาม ข้อที่ถูกต้องคือคำว่ากล้วย เพราะฉะนั้นข้อนี้ ตอบข้อสองค่ะ ต่อไปโจทย์ข้อสามค่ะ โสภายกมือ จุดจุดจุดซักถามคุณครู เด็กๆคะ ตัวเลือกข้อหนึ่งค่ะ คำว่ากวา กวอากวา ข้อสองขอวอาขวา ข้อสามควอาควา เอ๊ะ โสภายกมือกวา ยกมือขวา หรือยกมือขวาคะ คำตอบคือยกมือขวา มือขวาค่ะ ขอวอา ขวา คำตอบอยู่ที่ข้อที่สองค่ะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ คำควบกล้ำในข้อใดที่มีเสียงตัวสะกดในมาตราแม่กน จำได้ไหมคะ มาตราตัวสะกดแม่กน คำทั้งสามคำที่คุณครูเป็นให้มาเป็นตัวเลือกนะคะ จะเป็นคำควบกล้ำทั้งสามคำเลยค่ะ สังเกตพยัญชนะตัวที่สอง ตัวนี้เป็นลอลิง ตัวนี้ก็เป็นลอลิง ตัวนี้เป็นวอแหวนนะคะ ซึ่งทั้งสามคำนี้ออกเสียงพยัญชนะต้นทั้งสองตัวควบกัน ถึงเรียกว่าคำควบกล้ำหรือคำอักษร อักษรควบนั่นเองค่ะ คราวนี้แต่คำไหนล่ะคะอยู่ในมาตราแม่กน คำแรกค่ะคำว่าเพลง พอลอเองอเพลง งองูเนี่ยอยู่ในมาตราแม่อะไรคะ แม่กง ถูกต้องค่ะ ต่อไป นอหนูค่ะ นอหนูอยู่ในมาตราแม่อะไรคะ แม่กน ถูกต้องค่ะ ต่อไปคำที่สามค่ะ คำว่าความ มอม้าอยู่ในมาตราแม่อะไรคะ แม่กลมนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นคำที่อยู่ในมาตราแม่กนก็คือข้อสอง ถูกต้องค่ะ ข้อห้าค่ะ ข้อใดไม่ใช่คำอักษรควบ ไม่ใช่คำอักษรควบนะคะ เด็กๆลองสังเกตนะคะคำแรกหนึ่งสมุด สองไส้กรอก สามปลาทอง พอจะสังเกตได้ไหมคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือที่ไม่ใช่คำอักษรควบนะคะ คือข้อหนึ่งสมุดนั่นเอง แล้วมาดูข้อสองกับข้อสามค่ะ ทำไมถึงเป็นคำอักษรควบมาดูไส้กรอกกรกรอกกรอกคำนี้เป็นคำอักษรควบค่ะ แล้วข้อสามปลอาปลา นะคะ เป็นคำอักษรควบนั่นเองค่ะ ดังนั้นข้อที่ไม่ใช่คำอักษรควบก็คือข้อที่หนึ่งถูกต้องค่ะ ค่ะ เรามาต่อกันที่ข้อที่หกนะคะ ชาวนาใช้วัวควายไถนาและลากจุดๆๆ หนึ่ง กรอเอียนอเกรียน สอง กอเอียนอเกียน สาม กวเอียนอเกวียน ในข้อนี้นะคะเด็กๆลองสังเกตภาพแล้วเราจะได้คำตอบนะคะคำนี้ค่ะ ข้อที่ถูกต้องคือข้อสามค่ะคำว่าเกวียนกวเอียนอเกวียนเกวียนนี้นะคะเป็นยานพาหนะของคนสมัยก่อนค่ะจะมีลักษณะสองล้อโดยจะใช้เขาจะใช้วัวควายสัตว์นะคะในการที่จะพาลากจูงโดยเกวียนนี้ก็จะใช้บรรทุกสิ่งของต่างๆนั่นเองค่ะดังนั้นข้อที่ถูกต้องคือข้อสามนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อเจ็ดค่ะ น้องพลอยปลูกต้นกล้วย ในประโยคนี้นะคะมีคำอักษรควบกี่คำเดี๋ยวเราลองมาดูพร้อมๆกันค่ะคำแรกน้องน้องเป็นคำควบไหมคะไม่ใช่ต่อไปคำที่สองค่ะคำว่าพลอยพลอยพลอยมีพยัญชนะต้นกี่ตัวคะมีพยัญชนะต้นสองตัวคือพอพานกับลอลิงต่อไปค่ะคำว่าปลูกปลูกก็มีพยัญชนะต้นสองตัวคือปอปลากับลอลิงต้นต้นใช่ไหมคะต้นมีพยัญชนะต้นกี่ตัวหนึ่งตัวเพราะฉะนั้นไม่ใช่ค่ะต่อไปคำว่ากล้วยกล้วยมีพยัญชนะต้นกี่ตัวคะ สองตัวคือกลอนั่นเองค่ะดังนั้นข้อเจ็ดนี้นะคะน้องพลอยปลูกต้นกล้วยมีคำอักษรควบทั้งหมด สามคำนั่นเองค่ะ ข้อแปดค่ะ คำควบกล้ำในข้อใดที่มีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กบเด็กๆจำได้ไหมคะมาตราแม่กบมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดบ้างหนึ่งก็คือบอใบไม้ปอปลาพอพานฟอฟันพอสำเภาคราวนี้เรามาดูตัวเลือกกันค่ะช้อยตัวเลือกที่หนึ่งคือกรออาบกราบเด็กๆเห็นตัวอะไรตัวสะกดคะตัวบอใบไม้คำที่สองค่ะบออินอบินเด็กๆเห็นตัวอะไรตัวสะกดคะตัวนอหนู เอ๊ะนอหนูจำได้ไหมคะมาตราแม่อะไรนอหนูคือมาตราแม่กลถูกต้องค่ะข้อสามค่ะปลอแอกอแปลกตัวอะไรสะกดคะกอไก่สะกดค่ะกอไก่อยู่ในมาตราแม่ กบ คราวนี้เหลืออยู่หนึ่งข้อคือ ข้อย้อนกลับไปดูข้อที่หนึ่งกรอาบกราบ ชัดเจนเลยค่ะบอใบไม้สะกดอยู่ในมาตราแม่กบ ดังนั้นคำควบกล้ำที่อยู่ในมาตราแม่กบข้อนี้ก็คือคำว่ากราบ ดังนั้นตอบข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อเก้าค่ะ คำควบกล้ำในข้อใดที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กก เด็กๆจำได้ไหมคะ มาตราแม่กกมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดบ้าง ก็คือมีตัวกอไก่ ขอไข่ คอควาย และคอระฆัง คราวนี้เรามาดูตัวเลือกกันนะคะ ว่าคำไหนจะอยู่ในมาตราแม่กก ดูช้อยตัวเลือกข้อที่หนึ่งค่ะ คำว่ากลมเกลียว คำว่ากลมตัวมอม้าเป็นตัวสะกด มอม้าเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กลม ส่วนคำว่าเกลียว เกลียวนะคะ เกลียววอแหวนเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่เกล เพราะฉะนั้นไม่มีคำที่อยู่ในมาตราแม่กกเลยค่ะ ตัดทิ้งค่ะ ข้อสองค่ะ ไส้ ไส้คำนี้นะคะ จะเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ และไม่ใช่คำควบกล้ำด้วย คำที่ไม่มีตัวสะกดจะเรียกว่า คำที่อยู่ในมาตราแม่กอกา ส่วนคำที่สองค่ะ คำว่ากรอก ตัวกอไก่เป็นตัวสะกด กอไก่เป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่ กก เอาละค่ะ เรารู้แล้วว่าคำว่ากรอกในมาตราแม่กกนะคะ คำตอบก็คือข้อสอง เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูข้อสามด้วยค่ะ คำว่ากล้า กล้านี้ไม่มีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กอกา ส่วนคำว่าหารคำนี้นะคะ จะอยู่ในมาตราแม่กล เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อสอง ไส้กรอกอยู่ในมาตราแม่ กกนั่นเองค่ะ ข้อสิบ ข้อสุดท้าย คุณแม่ให้จุดๆๆวันเกิด อ่า ข้อหนึ่งค่ะ ให้คอองอคอง ขอวอะยอขวัญ คองขวัญ ข้อสอง ขอองอของ ขออะนอขัน ของขัน ข้อสาม ขอองอของ ขอวอะยอขวัญ ของขวัญ เพราะฉะนั้นคุณแม่ให้คองขวัญ ของขัน หรือของขวัญคะ แน่นอนตอบข้อสามนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ มีทั้งหมดสิบข้อ เด็กๆทำได้ทั้งหมดกี่ข้อเอ่ย เราอย่าลืมฝึกอ่านคำและทำข้อสอบฝึกเขียนกันนะคะ